คลิปนี้เรากลับมาเที่ยวกันอีกครั้งหนึ่งในภาคอีสาน และเป็นการเที่ยวที่ค่อนข้างโหดและเหนื่อยพอสมควรเลย
ขบวนยังเหลืออีกเยอะเลยนุ่น
เพราะเราต้องแบกกล้องตัวใหญ่ๆขึ้นถ้ำนาคาที่สูงมากๆและทั้งชันด้วย
ตอนนี้ ถึงจุดชมวิวแล้วนี่
แต่ความสวยงามข้างบนนั้นบอกเลยว่าหายเหนื่อยทันทีเลย เพราะเราจะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติได้สร้างขึ้นและมีมนต์ขลังในตัว และการเดินถนนคนเดินที่หนองคายที่หนาวมากๆเลยเพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวทุกคน พบกับความสนุกและความเหนื่อยในตัวในคลิปนี้ไปเที่ยวกันครับภาคอีสาน
ตอนนี้นะครับแล้วก็อยู่กันที่สีคิ้วนะครับ แล้วก็มาพัก รถที่นี่ก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมตัวไปบึงกาฬนะครับ ก็เราจะมาซื้อของกินที่นี่ก่อน แล้วก็ค่อยเดินทางต่อนะครับ ก็อีกหลายชั่วโมงเลยประมาณ7ชั่วโมงก็จะถึงบึงกาฬครับ ก็เราไปขึ้นถ้ำนาคาด้วยวันนี้
ก็แล้วก็มาแวะกินข้าวที่ปั๊มปตท.สีคิ้วนะครับผมก่อนเดินทางต่อ นะครับแล้วก็มาแวะซื้อกะหรี่พับกล่องเล็กนะฮะประมาณ50 บาท ก็คนสระบุรีก็ห้ามพลาดเลยนะครับกะหรี่พับของฝากสระบุรี
ตอนนี้ก็ จะเตรียมตัวขึ้นรถนะครับ ก็ ซื้อของกินประมาณ ก็เยอะอยู่ มากิน ระหว่างทางนะฮะ อันนี้เป็นที่แรกที่เราแวะนะครับ ก็อาจจะมีแวะเพิ่มเติมอีก ก็ตอนนี้นะครับก็อยู่บนรถแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่เห็นหน้านะ เพราะว่ามันย้อนแสงนี่ เราซื้อกะหรี่ปั๊บมา50 บาทกล่องเล็กนะฮะ ก็ซื้อมากินบนรถ นี่ของฝากจากสระบุรี อาจจะไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวไปปรับ น่าอร่อยดี จะไปกินก่อนแล้วก็ เดินทางต่อนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สีคิ้วโคราช ก็เดินทางอีกยาวไกลประมาณ 6-7 ชั่วโมงเลย ตอนนี้นะครับแล้วก็แวะ พักรถที่เมืองพล จังหวัดขอนแก่นแล้วนะฮะ อยู่ที่เขตขอนแก่นแล้วก็ประมาณเวลาประมาณ4 ทุ่มเกือบ50แล้ว ประมาณ 4 ทุ่ม 40 นาทีแต่ข้างนอกก็มืด แล้ว
ก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ถึงที่บึงงามรีสอร์ท ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับผมก็ได้อยู่ ที่บึงกาฬแล้วก็ ไม่ได้ถ่ายตามทางมานะครับเพราะว่าทางมันมืดมาก ก็เลยมาถ่ายที่ตอนถึงเลย ก็บึงงามอยู่ที่ริม บึงโขงหลงนะครับก็ เราก็จะมาพักที่นี่ก่อนสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงล้างหน้าล้างตาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นถ้ำนาคานะครับ ก็บรรยากาศตอนกลางคืนก็ โล่งมืดๆไม่มีอะไรเลย นะครับตอนนี้ก็ รถตู้มาจอดอยู่ตรงนี้ ตอนนี้นะครับผมก็เป็นบรรยากาศยามเช้าของวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นะครับ ก็บรรยากาศตอนเช้าก็ อากาศเย็นนะครับ ประมาณ 20 องศานะ บรรยากาศอากาศคือแบบเย็นมาก บรรยากาศก็เย็นสบาย อันนี้คือรถตู้ของเรา ก็เก็บอินเสิร์ตที่พักสักเล็กน้อยนะครับผมก็เป็นที่พักที่เราพักนะครับผมสามารถตามกันมาได้นะ บึงงามรีสอร์ทนะครับ หลังจากที่ออกจากที่พักมาแล้วนะครับก็เราจะมาหาของกินที่บึงโขงหลงนะครับในเมืองบึงโขงหลงเลย ก่อนที่จะไปศาลปู่อือลือ โอ้โหตอนนี้นะผมแล้วก็มาอยู่บนรถไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเรากินข้าวเสร็จแล้วก็มาอยู่บนรถแล้วนะครับก็เตรียมตัวเดินทาง ตอนนี้นะครับผมแล้วก็อยู่ที่ศาลปู่อือลือนาคราชนะครับผมอยู่ในบริเวณบึงโขงหลงนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบึงโขงหลงและชาวบึงกาฬด้วยครับ เราก็มาไหว้ปู่อือลือนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนขึ้นถ้ำนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ทางขึ้นถ้ำนาคา แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ข้างหน้าถ้ำนาคาก็ตรงทางขึ้นนี่ครับตรงนี้เลย ข้างบนคือเป้าหมายของเราที่เราต้องไป บนนู้นเลยที่เราต้องขึ้นไป นู่น นี่ ลูกใหญ่มาก แล้วสูงมากด้วยนู่น นู่น ตรงนู้นที่เราต้องขึ้นไป นะครับ ถ้ำนาคาอุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ทางเข้า ถ้ำนาคาแล้วนะครับ เป็นจุดลงทะเบียน ตรงนี้จะเป็นจุดลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ติดต่อไกด์นะครับ แต่เราติดต่อมาแล้วทั้งหมด5คนนะครับ เพราะว่ากลุ่มเราเป็นกลุ่มใหญ่มาก นี่ตรงนี้เลย เวลา9โมงเริ่มออกเดินทางนะครับ
วอร์มก่อนหนูยังไม่ออกกำลังกายนะ
น้องตุ๊กติ๊กค่ะ แล้วก็น้องเอมมี่ ค่ะ แล้วก็เหมียวนะคะ เราอยู่ใกล้ ไกด์คนไหนสามารถขอความช่วยเหลือได้ทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของน้ำดื่ม หรือว่าพวกยาฉีดน้ำ เขาเรียกว่าอะไรน้ำมันฉีดขาฉีดเข่ายาดม ได้หมดนะคะ เรื่องพัดมีอะไรได้หมด
ตอนนี้นะครับก็กำลังจะขึ้น ข้างบนนะฮะ นี่ถ่ายหน้าตัวเองเลย แล้วก็ใส่หมวกของพรนาคาของวัดมณีวงศ์มาด้วยนะครับไหนๆก็มาดินแดนพญานาคทั้งทีก็ใส่มาสักหน่อยเป็นสิริมงคลนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นอุโมงค์เต่านะทุกคน ตอนนี้ก็ผ่านจุด A มาประมาณ1 นาที ค่อยๆขึ้นมา มันไม่เห็นไกลๆ นี่แหละ ข้างหน้านะ อาจจะไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเองนะเพราะว่ามันใกล้เกิน ขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ไม่กลัวตกอ่ะ
นี่ สบายนี่สบาย ดูข้างหลังดีครับดูข้างหลัง ทางสุดมากนะ
ขาล้าละ
บีเพิ่งบีเองข้างหน้าบีแล้ว ข้างหน้าบีแล้วยังไม่ถึงข้างหลัง นี่
มันถึงอะไรถึง Z เหรอ A ถึง Z ใช่ L ค่ะ
ขบวนยังเหลืออีกเยอะเลยนู่น นู่นขึ้นนู่น
หนูอยากกินน้ำเยอะ ไม่ใช่
ตอนนี้ก็กำลังขึ้นมาอยู่นะฮะทางนี้ นี่ข้างบน สูงมากไปข้างบนนะนี่ ทางสูงมาก แต่ข้างล่าง ก็พักอยู่ข้างล่างกัน จุด E แล้วทุกคน จุด E แล้วเขาบอกว่าทางต่อไปจะเป็นทางลาดแล้ว คือจะเดินง่ายกว่าที่เราเดินมานะครับเพราะว่า บันไดจะหมดไปแล้ว นี่ โหดมากทางโหดมาก นี่ตอนนี้พักอยู่กับแม่ นี่นั่งอยู่จุด E ตอนนี้ก็จะเป็นทางลาดแล้วนะครับก็อาจจะเดินง่ายปรับกับเนินเขาเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆประมาณเขาบอกว่าประมาณ400 เมตร นี่เดินสบายๆอาจจะลื่นนิดนึง เดินก็เดินระวังลื่นหน่อย นี่ นะครับยังเหลือทางไปอีกเยอะเลยนะครับเพราะว่า ยังเหลือทางไปอีกเยอะมาก นี่ก็ข้างๆเราจะเป็นหงอนนะครับ นี่หงอนพญานาคอยู่ตรงนี้
นี้นะคะ ขอพลังกับปู่นะคะ
หงอนพญานาคอยู่ตรงนี้นะครับก็มาขอพรได้นะครับก่อนที่จะขึ้น
ตรงนี้ก็จะเรียกหงอนนาคนะคะ ถ้าเราจะขอพรกับท่านนะคะเอ่ยชื่อนามสกุลไปด้วยนะคะ บอกชื่อนามสกุล
ก่อนถึงถ้ำประมาณ 1,000 เมตรนะครับผมก็จะมีเสียงบริวารนะครับอยู่ทางด้านขวามือนะครับส่วนทางซ้ายนะครับผมก็จะมีพญาปลาไหลนะครับผมสามารถมาขอพรได้ก่อนขึ้นถ้ำเลยนะครับ
ข้างบนนี้เหลืออีกไกลเลยนี่ ถือแค่ตรงนี้ นู่น ตรงนี้จะเป็นลำตัวตัวเล็กๆนะ น่าจะเป็นบริวารนะข้างนอก
แล้ว
ตรง
ลำตัวปู่ล่ะ ตัวเดียว
อีกประมาณ600 เมตร
พักก่อนพักก่อน
600 เมตรเริ่มเป็นเกล็ดแล้วนี่ ข้างๆ ข้างๆเริ่มเป็นเกล็ดแล้วนี่ เริ่มเป็นเกล็ดแล้วเนี่ย นี่
โอ้
ดูข้างบนนี่ครับอีกเยอะเลย นู่น สูงมาก นี่
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
นู่นนู่นขึ้นไปนู่น
จุดปลายบันไดตรงนี้ถึงจุด G แล้วค่ะ
โอ้ตอนนี้ก็ผ่านจุด เลยนะ FF น่าจะจุด F นะครับผ่านมาแล้วก็จะมีบันไดขึ้นไป สูงมากนี่ข้างล่าง คือ สุดมากตัว ยังสูง นู่น นี่ ลงมา จากข้างล่าง โอ้สุดมาก พี่จูนขึ้นมาแล้ว ตรงนี้เป็นหินดอกเห็ดนะครับนี่ สวยมากแต่ว่า นี่ใบมันนี่ ใบมันเหี่ยวแล้ว แต่ยังมีแบบพวกตะไคร่น้ำอยู่นี่ไหมตามฐาน
ขออนุญาตนะคะ
นี่ อยู่ข้างหน้าถ้าผมจะเป็นผาวานอนนะฮะนี่ ข้างหน้านี่ แต่ว่าข้างบนติดอีเวนต์นะเขาบอก ตรงนี้ถ้าผมจะเป็นผาวานอนนะครับมีคางมีปากมีจมูกแล้วก็มีตาข้างบน เป็นผาวานอนจริงเลยนะ ตรงนี้เป็นบันไดแดงนะทุกคนข้างบนนี้ จะมีเป็นซากบันไดเก่าอยู่ข้างล่าง บันไดเดิมจะอยู่ข้างล่าง
อันนี้รูปบันไดแดงนะคะตรงนี้
นี่
บันไดแดงในตำนานค่ะ
โอ้โห ถึงเจแล้วทุกคน อีก300 เมตร เจแล้ว ทางนี้ใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้ ถึงจุดชมวิวแล้วนี่ดูแม่เฮ่เลยอะ แม่ดีใจเลยถ่ายคลิปอยู่
อ้าว
นู่นโดนเอ้ยนู่นบึงโขงหลงอยู่นู่น นู่นบึงโขงหลง
ดูแม่ไม่ได้เห็นแม่
ตอนนี้คือถึง
คิวลงถ้ำอยู่
ข้างบนแล้วนะ นี่ ตอนนี้นะครับผมก็นั่งพักอยู่บน ยอดถ้ำนาคาและยอดภูลังกานะครับนี่วิว สวยมาก ดูหน้าแต่ละคนสิ ไม่ไหวกันเลยนะอันนี้เหนื่อยก็หมดแล้ว <laughs> ไม่มีนี่แล้ว สุดมากพี่จูนสุดที่สุด
เปิดให้มันฟูไปเลยหนึ่งครั้งแล้วมันจะหาย
สุดสุดสุดอะใช่ไหม พี่จูนสุดมาก
กินได้ละ หน้าดำ
ค่ะใช่ ใครเป็นเจ้าของขวดคนนั้นต้องเป็นคนเปิด เพราะมันจะได้กินไปด้วย ไม่งั้นมันจะหกหมดค่ะ
อันนี้ของพี่เคหิ้วมาจากนู่นใช่ไหมมันยังเย็นอยู่เหรอ เขาแค่ฟิตแข็งพกมา
ตอนนี้เราก็เดินออกมาจากถ้ำนาคาแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะเดินไปที่เสียนที่หนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้ไปเจดีย์ปู่เสากับเจดีย์ปู่วังนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรเลยนะ
ไปเอมี่ เอมี่ ไม่มาเหรอ
ตรงนี้นะครับมันเป็นปลายหางนะทุกคน
อ๋อตา
อึ๊บ ตรงนู้นนะผมบริเวณถ้ำหลวงปู่วังนะครับ ก็จะมีนี่เสียงพญานาคอยู่ข้างบนนู้นนะครับ นี่ข้างบนนี้เลย ตรงนี้เป็นถ้ำหลวงปู่วังนะครับ ตรงนี้ เป็นหลวงปู่วังทิติสาโลนะครับ
สถิตยังบึงคงลงนานมาท่านคงเมตตาต่อประชาทั้งหลายเด่นตระหง่านดังต้นโพไซปกครองคุ้มภัยสุขสรานนานมา
ตรงนี้เป็นเสียงหนึ่งเป็นเสียงที่หนึ่งนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ไปข้างหน้านะผมเพราะว่าคนเยอะมากเลย มีคนต่อคิวเยอะมาก ก็เลยอยู่ข้างหลังแทน ตรงนี้จะเป็นทางลงนะครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ถือกล้องดี
ใกล้ถึงข้างล่างแล้วนะฮะก็บันไดน่าจะเกิดสุดท้ายแล้วนี่ โอ้ยเหนื่อยมากขาสั่นทั้งทาง ตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่าง ตึ๊บ ถึงข้างล่างแล้วทุกคน
รถตู้ไม่เข้ามารับเหรอ
รถตู้ไม่เข้ามา
เขาไม่ให้เข้ามาเด็ก ไอ้แป้งบอกว่าพี่จูนเมื่อไหร่จะมาว่าความหวังหมู่บ้าน